And I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับไซโกะฟรีสปินอีกเช่นเคยนะเพื่อน วันนี้นะคะไซโกะก็อยู่ที่หน้าเกมนะคะ Jungle Delight นะเพื่อนใครที่สนใจนะคะ อยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก็มารีวิวเหมือนเดิมเพื่อนๆได้หรือเสียนะคะ ก็ไม่ซีเรียสเลย ขอแค่มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยก็ได้นะ ก็กดเข้าไปในเกมหมุนเลยเพื่อน มาลองดูนะคะ เล่นอย่างนี้รอดหรือเปล่านะคะ เฮ้ย scatter จะเข้าหรือเปล่า ถ้า scatter เข้าเนี่ย โอ้โห คือว่าดีมากๆเลย เกมนี้นะคะ ก็เป็นเกมนี้คือแบบ มันก็แจกง่ายนะ แต่ scatter เข้ายาก เพื่อนๆต้องมาเล่นดู ถ้าเพื่อนๆไม่ลองเล่นดูก็ไม่รู้นะ อ่ะ ดูนะคะ ไม่แจก scatter มาขนาดนี้ ไม่แจกจริงๆ ยอมใจ อันนี้คือมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า ถึง scatter จะมาบ่อยนะ แจกยาก เพื่อนๆแจกยาก เกมนี้น่าจะมีซื้อ free spin ได้ด้วยเนาะ ก็คงจะดีนะ มา โอ้โหย มาง่ายง่าย ไม่เข้าเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน มา เฮ้ย อุ๊ย ให้มันได้อย่างนั้น โอ้ย เข้ายากเหลือเกินนะ เข้าแล้วเพื่อนๆมา เข้ามาข้างในอย่าหวังว่ามันจะแจกนะ โอ้โห เฮ้ย ไม่แจกอะไรเลยนะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย มึงมาตั้งการ์ดไว้รอเฉยเหรอ อะไรครับเนี่ย โอ้โหเพื่อน ไม่แจกจริงอะ โอ้โห มึงให้กู500ให้กูทุนคืนหรือไง เพื่อน ถ้ามันให้เข้าขนาดนี้แล้วนะคะ คงอีกนานอะกว่าจะเข้าฟรีเกมได้อะ โอ้โห ใครสนใจอยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็มาลองเล่นดูได้นะ ถ้าใครไม่เชื่อนะ มาลองดูเลย นะ อุ๊ย เข้าอีกแล้ว ครั้งนี้มันเข้าดีเนาะ โอ้โห รอบสองแล้ว มา อยากเข้ากับเขามา ดูมันแจก ให้มาเข้ามาเพื่อ มันให้เข้ามาเพื่อเพื่อน โอ้โห 405 บาท ดี ดีงาม สวยดอกนี้ บาดาน่านะเพื่อน ก็ไหลยาวๆ 720อีก2สปิน โอ้ย เนาะ ก็หวังว่ามันจะแจกเยอะๆนะ โอ้โห 360 ก็ ดีกว่าเสียเพื่อน ได้แค่นี้ก็เอา เขาแจกให้ขนาดนี้แล้วนะ องุ่นนี่ยิ่งถูกเลย อะไร บลูเบอร์รี่อ่ะ ยิ่งถูกอ่ะ อ่ะ โอเค ได้ 1,800 ก็เอาเพื่อนๆ โอ้โห ตบมือแปะเลยนะมึง โอเค ก็ได้กำไรแค่ 1,868 บาท ก็ดีกว่าเขาไม่แจกให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน สนใจอยากจะลองเล่นดูนะคะ เพื่อนก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้กันแล้วกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย